เช้าวันหยุดนะครับอาจารย์ หลังจากกลับมาจากที่ทำงานครับ ตัวนี้เป็น ลูกชายอาบังนะครับ เป็นลูกชายอาบัง อายุ 4 เดือนเกือบ 5 เดือนแล้วครับ กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว แข้งใหญ่มากครับ นกสายเนี่ย ส่วนตัวนี้เป็นคู่ กันนะครับ กับตัวเมื่อกี้นี้ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียครับ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียครับ ตัวนี้เหมือนกัน คู่กันครับกับตัวนั้น ลูกอาบังเหมือนกันครับ เป็นคู่กัน ผมว่าน่าจะเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะครับ ไปดู คอกผสมครับ คอก เจ้าอาบังนะครับ ตัวนี้เจ้าอาบังนะครับ อยู่กับตัวเมียครับ ของเสี่ยอ้วนนกเขาซิ่งครับ ตัวเมีย ซื้อ แบ่งพี่เข้ามาตั้งแต่ นกรุ่นๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลูกหลายหลายชุดแล้วครับ ตัวนี้เป็นรุ่นน้องของพวกนั้นนะครับ เหลืออยู่นี่ 5 ตัวครับ ตัวนี้เป็นน้องสุดท้องครับ ยังนั่น ตัวนั้นก็น่าจะเริ่มขึ้นแล้วครับในอยู่ในรังนะครับ ดูท่า ชุดนี้เป็น ลูกป้อนครับ แต่ไม่เชื่องเท่าไหร่เพราะว่าป้อนโตไปหน่อย พอดีให้แฟนป้อนโตไปหน่อยครับมันไม่ค่อยเชื่องเหมือนพวกนั้น พวกนั้นป้อนเองครับ ส่วน หลังนี้เป็น นกเชลยครับไอ้พวกคัดลายคัด ส่วนมากผมจะคัดลายนะครับ คัดลายคัดเสียง เสียงไม่เท่าไหร่หรอกครับ มีส่วนมากมีแต่ลาย อาบัง